い
สวัสดีค่ะ Little Chef เลียมาแล้วค่ะ วันนี้เรามาทำบะหมี่เย็นกันค่ะ ส่วนผสมวันนี้เรามีเส้นโซบะ ต้นหอมญี่ปุ่น อันนี้สาหร่ายฝอย วาซาบิ น้ำซุปเข้มข้น วิธีทำง่ายมากเลยค่ะ เอาเส้นโซบะไปต้ม ระวังหม้อร้อนนะคะ เอาเส้นโซบะมาต้มค่ะ ต้มเส้นให้นิ่มนะคะ ระวังหม้อร้อนนะคะ เสร็จแล้วเอาตักขึ้นใส่น้ำเย็นค่ะ เพื่อนๆต้องระวังนะคะ ต่อไปทำซอสกันค่ะ ใส่น้ำซุปเข้มข้น ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ได้น้ำซุปแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ คีบเส้นโซบะใส่จานค่ะ บะหมี่เย็นเสร็จแล้วค่ะ ลองไปทำกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ